ว่าไงนะอีกครั้งหนึ่งครับ
ในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายคือ ทางโจทก์เขา ยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ที่คุยล่าสุดที่คุยกันหมายถึงว่า เมื่อวานที่พี่เขาออกสื่อใช่ไหมแล้วก็บอกว่าอยากขอร้องว่าให้คุณซุนนี่ช่วย ในเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นใช่ไหมซึ่งเบื้องต้นผมก็ได้คุยแล้วครับว่า ค่าเสียหายค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งแล้วพี่เขาก็คงกับ ชาวบ้านนะเขาเข้าใจนิดหนึ่งว่าไม่มีเงินในส่วนนี้ก็ทางคุณซุนเขาก็ขอคิดดูหน่อยครับว่าคือตอนนี้เนื่องจากว่ายอดค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ย ประกันนะมาประเมินแล้วแต่ว่าคอยคำตอบอยู่ว่าตัวเลขกลมๆประมาณเท่าไหร่ดี
คร่าวๆได้ไหมครับพี่ประมาณ
คร่าวๆเขาบอกน่าจะประมาณคร่าวๆเลยครับเอาประมาณน่าจะ2 บวกอะครับ
2 ล้านกว่า
น่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะนะประมาณนั้นอยู่ครับแต่ถึงได้ประมาณอาทิตย์หน้านะครับเขาถึงจะมีตัวเลขชัดเจนว่าประมาณกี่ล้านครับ ทีนี้เมื่อได้ตัวเลขชัดเจนผมจะคุยกับทางเจ้าของรถโรลส์รอยซ์ว่า ยอดทั้งหมดเนี่ยว่า เราจะลดในทาง คู่กรณีได้ประมาณเท่าไหร่ดีนะครับ
แนวทางวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ยังไงครับพี่
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับขอทราบยอดก่อนดีกว่าครับ
การเจรจาที่ลดคือหมายถึงว่าทางเจ้าของโรลส์รอยซ์ก็ต้องยอมจ่ายเงินช่วยใช่ไหมครับเพราะไม่งั้นเพราะประกันเขาไม่จ่ายอยู่แล้ว
คือปกติตามหลักทั่วไปนะครับหมายถึงว่าที่เราก็ต้องพูดถึงเคสนี้ก็หมายถึงว่า บริษัทประกันก็ตั้งยอดตามปกติถูกไหมครับสมมติว่า2 ล้านบาทอย่างเนี้ยประกันก็ต้องไปฟ้องกับคู่กรณีถูกไหมครับทีนี้ถ้าทางคุณทุนจะช่วยก็อาจจะมาคุยถึงยอดนี้นะครับว่าเขาต้องควักกระเป๋าตัวเองจ่ายครับ
ใช่เจ้าของรถ
ก็คือกรณีจะช่วยเหลือทางคู่กรณีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในส่วนที่มียอดค่าใช้จ่าย ในส่วนที่มีข้อคำว่าช่วยเหลือเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเฉพาะเนื้อของเราเองใช่ไหมครับ
คงถ้าช่วยเป็นแบบนั้นถ้าจะช่วยถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เพราะประกันเขาต้องเก็บยอดเต็มตามที่ค่าเสียหายถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าคุณทุนเขายินดีช่วยก็คงจะช่วยจากยอดค่าเสียหายทั้งหมดนะครับ
แต่อันนี้ถ้าที่คุยกับคุณซุนเธอบอกว่ายินดีที่จะพิจารณาใช่ไหม
เขาอยากรู้ยอดก่อนครับ
ขออนุญาต
ขอดูยอดก่อนครับยอดทั้งหมดครับ
แล้วจะพิจารณาที่เราช่วยได้เท่าไหร่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับกรณีนี้พี่ได้ตรวจสอบไหมครับว่าฝั่งทางคนรถกระบะเองเขามีประกันหรือประกันเขาขาดต่อ
เขาบอกประกันเขาขาดครับที่คุยเมื่อกี้นะฮะประกันเขาขาดครับไม่มีประกันครับ
ครับ
ถ้าเป็นราคาประเมิน2 ล้านคุณซุนว่ายังไงบ้างครับพี่
อันนี้ผมก็ยังไม่กล้าตอบตอนนี้นะครับ
อ๋อยังไม่ได้แจ้งเรา
ครับขอไปคุยก่อนเลยกันครับ
ท่าทีของแซนเมื่อตอนที่ได้ยินตัวเลขแล้วยังไงบ้าง
เมื่อกี้เขาก็พูดตรงๆว่าก็เหมือนพูดที่ให้ข่าวเมื่อวานว่าเขาก็ อาชีพหาเช้ากินค่ำนะครับรายได้ก็ คงไม่ได้มากมายที่ถ้าจะถ้าเป็นไปได้อยากให้ทางกฎหมายช่วยลดเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงช่วยดูแลประมาณนี้ครับ
แต่จากที่คุณตุลดูการให้สัมภาษณ์หรือว่าการออกรายการของเมื่อวานเองเขามีประเด็น
ติดใจไหมครับ
อ๋อไม่ละครับไม่ละครับเพราะว่าคือปกติทั่วไปนะรถถ้ารถชนกันแบบนี้นะฮะหมายถึงว่าหลักๆถ้ามีประกันนะ ประกันเขาดำเนินการอยู่แล้วถูกไหมครับไม่ว่า คุณทุนจะถูกหรือผิดสมมุติใช่ไหมฮะประกันเขาดูแลส่วนนี้อยู่แล้วแต่ว่า ในทางมนุษยธรรมถ้าเป็นไปได้ผมก็บอกเขาว่าสงสารเขานิดนึงเนื่องจากว่าเมื่อวานพี่เขาก็ได้ออกทาง สื่อใช่ไหมขอความเห็นใจนิดนึงว่าค่ารถมันเยอะไปหนึ่งเขาคงไม่ไหวใช่ไหมฮะ
แต่จากหลักฐานก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุณซุนเองได้มีการเบรกหรือชะลอตัวอะไรเงี้ยครับเรามีการเบรกกระทันหัน
อ่า ไม่มีครับไม่มีครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ที่มาวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ได้ถามน้องเขาแล้วว่า เรื่องจริงเกิดขึ้นแบบไหนใช่ไหมครับซึ่งเขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นคนผิดเอง นะตามบันทึกประจำวันนะครับ เขารับสารภาพเขาเป็นคนผิดเอง ทีนี้การที่จะพูดว่าคุณซุนเบรกหรือไม่เบรกผมว่าคงน่าจะจบประเด็นนั้นไปนะครับ ครับ
ลองถามคุณน้าอีกทีหนึ่งครับตอนนี้
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
ครอบครัวจะที่คุยกันจะหาเงินจากไหน
เดี๋ยวคุณนัทออกมาข้างนอก
เดี๋ยวรบกวนเดินขึ้นมา
จะ
ใกล้ๆไมค์นิดนึง
หาเงินหาเงินจากไหนครับถึงเขาจะลดให้แต่ก็ดูแล้วก็ยังหลักแสนหลักล้านนะตอนนี้คุยกันว่ายังไงบ้างครับ
ก็สำหรับตัวหลานชายนะคะก็เขาก็บอกว่าไม่งั้นน่ะหนูก็จะขายซากรถไป ก็คือเหมือนว่าขายได้เท่าไหร่เราก็เอาเงินมาให้เขาตามที่ว่าเราได้มาตามจำนวนแล้วก็ส่วนที่เหลือคือค่อยไปไกล่เกลี่ยเขาอีกทีนึงว่าโอเคผ่อนจ่ายได้เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้
ทรัพย์สินอื่นๆหรือว่าตัวทรัพย์สินอื่นๆเรามีที่ทรัพย์สินอื่นครับบ้านที่
หมาย ถึงน้าหรือน้องคะ
ตัวน้องเขาอะ
น้อง
ตัวน้องก็จะมีแต่รถคันเดียวค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ หวังความเห็นใจจากทาง
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะว่าเราก็ยินดีที่จะรับผิดชอบแล้วก็คือมันก็เป็นยอดที่สูงเนาะแต่ว่าเราก็ขอให้คุณชุนน่ะได้ช่วยเหลือเราบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
น้องแซมเขาได้บทเรียนอะไรต่างๆเขาได้บอกไหมครับว่าเขาสำนึกไหมครับว่าถ้าย้อนกลับไปเขาจะ ไม่ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตรงนี้นะก็ยังไม่ได้คุยกันนะคะจ้ะ
ในเครือญาติได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะช่วยน้องแซมยังไง
ยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ได้คุยค่ะ
ทนายรัชพลพูดแล้วนะ
ผมฝากแล้วกันนะครับคือ ในเรื่องของการแต่งรถแล้วกันนะครับ หนึ่งนะครับเวลาขับรถเนี่ยก็อยากให้ ห่างๆนะครับรถหรูนะครับเพราะว่าถ้าเคสเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วนะครับเกิดชนขึ้นมาเนี่ยความสูญเสียมันเยอะนะครับอันดับสองเนี่ยเรื่องการแต่งรถเนี่ยนะครับ มัน ส่วนหนึ่งเนี่ยมีกฎหมายควบคุมอยู่เพื่อให้รถของเราเนี่ยปลอดภัยสำหรับเราเองด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ขับรถคนเดียวนะครับเราขับกับเพื่อนร่วมทางนะครับเกิดไปแต่งรถมาเนี่ยแล้วผิดกฎหมายเนี่ยรถเราอาจจะไม่ได้มาตรฐานเพราะอย่างเคสเนี่ยนะครับรอยเบรกมันมีข้างเดียวซึ่งก็น่าสงสัยอยู่ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันทำงานหรือเปล่านะครับเกิดว่าเราไปแต่งรถแล้วไม่ได้มาตรฐานขึ้นมา จริงๆเนี่ยรถมันอาจจะเบรกอยู่ก็ได้นะครับแต่มันเกิดจากการที่เรา 1อาจจะประมาท2สมรรถภาพของรถเองนะครับทำให้มัน ไม่สามารถที่จะเบรกอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ฝากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็คนที่แต่งซิ่งทั้งหลายนะครับหรือว่าวัยรุ่นสร้างตัวที่คิดจะซิ่งบนถนนนะครับก็อยากฝากเป็น บทเรียนสักนิดนึงนะครับหรือว่าเป็นอุทาหรณ์สักนิดนึงครับ
เขาที่สอบถามกระบะคันนี้แต่งซิ่งยังไงบ้างพอทราบ
ผมไม่ได้สอบถามแต่ว่าผมคิดว่าเราดูสภาพรถก็น่าจะทราบกันนะครับว่ามีการแต่งมานะครับผมครับ
มีโหลดมีเปลี่ยนแม็กอะไรเงี้ยต้นมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับมีหลายอย่างครับ ครับ
เขาขับมาเร็วไหมครับตอนชนขนาด
คือเขาก็บอกว่าประมาณ110ไม่เกินนั้นนะครับเพราะว่าผมดูเขาไม่น่าซิ่งหรอกเพราะว่าเขาก็มาเพื่อจะไปทำบุญแล้วก็ในรถเนี่ยมีลูก2คนแล้วก็ภรรยาอีกแล้วก็นั่งมาทั้งหมด7คนนะครับก็ไม่น่าจะมาขับซิ่งในเวลานั้นนะครับผมครับ
อืม
สรุปวันนี้ตำรวจปรับข้อหาอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
ตำรวจ
ก็เป็นข้อหา ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายนะครับก็ปรับเป็นการปรับสูงสุด 1,000 บาทครับ ครับ
เป็นโทษที่เรื่องการแต่งซิ่งอะไรที่ต้องตรวจสอบก่อนนะครับหรือว่าเลยตำรวจได้เลย
จริงๆอ่ะกฎหมายนะครับการที่จะไปแต่งรถเนี่ยนะครับเขาห้ามไปปรับไปแต่งรถโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำปุ๊บเนี่ยพอแต่งรถเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปแจ้งขนส่งเขานะครับว่าให้เขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่ารถเนี่ยได้มาตรฐานแล้วหรือยังนะครับไม่ใช่แต่งเสร็จแล้วก็ไปใช้เลยอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดความเดือดร้อนกับคนอื่นได้ครับ
พี่ในฐานะทนายเราต้องไปหาภาพมาเพื่อยืนยันสู้ให้ลูกความเราไหมว่าเอ้ยเหตุการณ์นั้นมันเกิดอะไรขึ้นรถมันมีเบรกกระทันหันหรืออะไรแบบนี้ครับ
ครับ ภาพมีอยู่แล้วนะแล้วก็ในลักษณะคือตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยการขับรถตามหลังคนอื่นเนี่ยนะครับมันต้องขับให้อยู่ในระยะปลอดภัยสามารถที่จะหยุดรถได้เมื่อจำเป็นต้องหยุดนะครับกฎหมายเป็นหลักอย่างนั้นคือถ้าเกิดว่าเราไปขับชนท้ายเขาเนี่ย โอกาสที่ จะมองว่าเราประมาทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เขาถอยมาชนหรือว่าไม่ใช่คันหน้าถอยไหลมาชนนะฮะคือถ้าเราขับไปชนเขาเนี่ยโอกาสที่เรา เป็นฝ่ายผิดอ่ะมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับผมครับ
ตอนนี้มีภาพอะไรที่บ่งชี้หรือยังว่าเป็นการขับแบบเว้นระยะห่างคันหน้าหรือเปล่าหรือว่าขับใกล้เกินไป
คือขับเว้น กฎหมายไม่ได้กำหนดนะว่าต้องขับเว้นเท่าไหร่นะครับแต่บอกว่าขับให้ระวัง แล้วก็สามารถที่จะหยุดรถได้ในเมื่อจำเป็นต้องหยุดนะครับไม่ว่าคุณจะจี้หรือยังไงเนี่ยแต่คุณต้องหยุดให้ได้อะถ้าไปชนเขาเมื่อไหร่มันก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของประมาทครับ
เมื่อสักครู่เห็นทางน้องจันบอกว่าอยากจะขอกล้องหน้ารถจากพลเมืองดีด้วยเขาได้พูดคุยกับทนายในประเด็นนี้บ้างไหมคะ
คือถ้าใครมีนะครับเอามาให้ที่ตำรวจทางหลวง1กองกำกับการ8เลยนะครับตรงลาดกระบังนะฮะก็อยากได้พยานหลักฐานใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในคดีครับ โอเค
ตอนนี้คือต้องรอ
ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ประเมินราคาจากศูนย์ซ่อมก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที
ก็เดี๋ยวรอทางทนายแจ้งราคามานะครับเพราะว่าตอนนี้ มันก็ยังเหตุการณ์เพิ่งเกิดนะครับแล้วเขาก็เพิ่งส่งเรื่องไปนะครับก็ยังไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่แล้วก็ความเสียหายมีอะไรบ้างอาจจะต้องดูสภาพรถอีกทีหนึ่งครับ
แต่เบื้องต้นแล้วก็คือน้องรับผิดทุกกรณีไปแล้วใช่ไหม
จ่ายค่าปรับไปแล้วนะครับคือในความผิดของอาญาเนี่ยเมื่อจ่ายค่าปรับปุ๊บเนี่ยคดีอาญาเลิกกันในส่วนของอาญานะครับก็เหลือแต่ว่าการตกลงเรื่องค่าเสียหายต่างๆว่ายอดมันจะเท่าไหร่ครับ
ล่าสุดเห็นว่าอยากขอโทษกับเจ้าของรถไหมคะ
ค่ะค่ะอันนี้เขาพูดกันมาแล้วค่ะ
เขา ก็ คือหลังไมค์ก็ไปขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมครับแต่ว่าน้องเขาไม่พร้อมในการที่จะมาให้เสนอข่าวเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อกี้ก็โทรศัพท์กันวุ่นนะครับแล้วก็น้องเขาค่อนข้างเครียดนิดนึงครับครับ
ทนายอยากให้แง่คิดกับสังคมหน่อยว่าระหว่างเงินแต่งรถกับเงินประกันเนี่ยไหนสำคัญกว่า
ก็ใครที่จะแต่งรถนะครับแล้วทำให้รถมัน ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยครับก็เตรียมเงินไว้สำหรับ ค่าที่จะต้องจ่ายกับคนอื่นนะครับเกิดว่าเราขับรถประมาทหรือว่ารถไม่ได้มาตรฐานแล้วไปทำให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายนะครับอันนี้ก็ต้อง เป็นฝ่ายจ่ายให้เขานะครับก็ลองดูแล้วกันครับ
อันนี้เป็นความรู้นิดนึงครับสมมติรถมีประกันแล้วเราแต่งรถ
อะไรนะ ครับ
ประกันสามารถย้อนตรวจสอบได้ไหมครับว่ารถคุณไม่ได้มาตรฐานและจะไม่ชดใช้ในเรื่อง
เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเวลาทำประกันเนี่ยก็ต้องประกันเขาก็ต้องดูนะครับรถคุณเป็นยังไงแล้วภายหลังคุณไปแต่งมาเนี่ยถ้าเกิดว่าประกันเขายกตรงนี้เป็นส่วนที่จะไม่จ่ายค่าประกันให้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่า เขาทำอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายเองนะครับเวลามีเหตุเกิดอะไรเพราะว่ารถเราไปแต่งมาปุ๊บอ้าวแล้วมันไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วไปชนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยครับเบรกแตกเพราะว่าเราไปเปลี่ยนหรือไปแปลงดัดแปลงสภาพรถมาอย่างเงี้ยนะครับประกันก็อาจไม่จ่ายได้ครับ ครับ
เห็นมีข้อมูลว่าประกันเนี่ยขาดไป2 วันแต่ว่าอยู่ในระหว่างการต่อเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ครอบคลุมใช่ไหม
ประกันขาดแล้วก็ขาดเลยนะครับก็ไม่ได้ครอบคลุม
หมายถึงว่าอยู่ในระหว่างการต่อหรือเปล่าหรือว่า
อยู่ในระหว่างการต่อคือมันต้องดูว่าสมบูรณ์หรือยังถ้าต่อสมบูรณ์แล้วก็ครอบคลุมแต่ว่าถ้ายังจ่ายเงินไม่ครบประกันยังไม่รับผิดชอบนะครับก็ไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้ครับ
พี่ทนายอนุรุตอีกนิดเดียวครับมันมีประเด็นในโซเชียลพูดถึงว่าวันนั้นเนี่ยหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับครับว่า
คุณซุนเนี่ยขับรถไปเลยแล้วนี่คนก็ไปถามถึงว่าเอ๊ะเขาประกอบธุรกิจเป็นจีนเอาอะไรหรือเปล่าตรงนี้อยากให้พี่เล่านิดนึงว่าเขาทำอาชีพอะไรมาอยู่ในไทยนานหรือยังอะไรแบบนี้ฮะ
อืมครับครับ
มันเป็นข้อสงสัยเฉยๆอยากให้ชัดเจนนั่นเอง
ครับเข้าใจครับครับเข้าใจฮะคือคุณซุนกับสามีเขาก่อนหน้านี้เมื่อวันผมให้ข่าวไปรอบแล้วว่าเขาเคยมาเที่ยวที่เมืองไทยครับ อะไรก็เกิดความประทับใจที่เมืองไทยต้องการที่จะมาอยู่ที่เมืองไทยครับก็เลยเอาลูกหรือว่าญาติทั้งครอบครัวมาอยู่ที่เมืองไทยเลยครับ
อืม
โดยเอาลูกมาเรียนที่เมืองไทยคุณซุนเขามีลูกสองคนครับคนโตอายุประมาณ10 ขวบคนเล็กประมาณสัก5-6 เดือนประมาณนี้เพิ่งคลอดครับเพิ่งคลอดลูก ฮะ หลักๆธุรกิจที่เขาทำในเมืองไทยก็เป็นธุรกิจกับร้านอาหาร ส่วนสามีเขาก็เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ประเทศจีน ครับ
ซึ่งมีทรัพย์สินมีฐานะอยู่แล้ว
ซึ่งมีทรัพย์สิน ครับเขามีฐานะอยู่แล้วครับ
มาอยู่เมืองไทยนานหรือยังกี่ปี
ประมาณ6-7 ปีประมาณนี้ครับ6-7 ปีครับ
ครับ
ที่กรุงเทพบ้างพัทยาด้วยครับ
มีอะไร
ครับมีหลายที่ครับ
เป็นร้านอาหารจีนหมดเลย
ทั้ง หลายๆอย่างครับเป็นหลายๆอย่างครับ
แต่คือปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวกับ จีนเทาตามที่ทางโซเชียลสงสัยกันเนาะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้เกี่ยวครับ ก็เหมือนผมบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆวันที่เกิดเหตุก็เหมือนผมบอกว่ารถชนกันนะครับถ้าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยเป็นคดีแพ่งถูกไหมครับ คุณซุนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเหมือนที่สื่อกล่าวหากันอยู่ เขาก็ไม่เขาก็
ไม่ยอมความก็ได้
ปฏิเสธใช่ไหมครับคือไม่มาพบเจ้าที่ตำรวจก็ได้ครับซึ่งเป็นสิทธิของเขาอยู่แล้วซึ่งบริษัทประกันมีหน้าที่ดูแลโดยตรงอยู่แล้วแต่ว่าเหตุที่เขามาเขามั่นใจว่าเขาก็บริสุทธิ์แล้วก็เขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับ
ลูกความเรามีใบขับขี่อะไรถูกต้อง
มีครับมีครับมีครับผมให้ตำรวจไปแล้วครับมีครับ มีถูกต้องทุกอย่างครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้เขามีวีซ่าติดตามบุตรครับมีวีซ่าติดตามบุตรอยู่ครับ
เป็นใบขับขี่สากลใช่ไหม
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่ครับ
สรุปที่ใช้ Google Translate คุยทางคุณซุนบอกว่ามันมีการพูดเรื่องเบรกถามเรื่องเบรกไหมอะไรเงี้ยสรุปมันมีไหมคะ
ให้ผมถามเขาเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้พูดเขาแค่มาบอกว่า เขา คุยไม่รู้เรื่องถูกไหมครับต้องการให้รถกระบะเนี่ยขับตามไปที่ศูนย์ได้ไหม ศูนย์ของศูนย์รถอะนะเพื่อที่จะให้คนอื่นคุยแทนเขาอย่างนี้ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพอทางอีกฝ่ายบอกว่ามีการพูด เรื่องนี้กันนะคะก็เลยอยากรู้ว่าทางคุณซุนปฏิเสธไหมว่าไม่ได้พูดหรือว่าแกไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้พูดถึงเลยครับไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ครับ
ไม่ได้พูดถึง
สอบถามรถคันนี้นี่ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องหรือว่าเป็น รถนำเข้าจากบริษัทเอกชนที่ไม่ใช่ตัวแทนพอทราบไหม
ไอ้ซื้อนี่รายการซื้อนี่ผมไม่ทราบครับไม่ทราบฮะ
และที่ส่งศูนย์นี่คือเป็นศูนย์ซ่อมของโรลส์รอยซ์โดยตรงเลยหรือเปล่าของตัวแทน
คงจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้บริษัทประกันมาด้วยนี่ครับต้องถามบริษัทประกันนะ
ไม่ใช่อู่นอกเป็นอู่ของศูนย์บริการ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ